สวัสดีครับผม วิถีช่างด้นมาแล้วครับผม วันนี้ช่างด้นพามาปักเบ็ดนะครับผม หมายแม่น้ำมูลนะครับผม ช่วง อำเภอโชคชัยตำบลด่านเกวียนนะครับ น้ำก็ไหลเอื่อยๆครับผม ฝนตกหลายครั้งแล้ว ผมก็ได้ดักมา ปักมาสี่ห้าหลังแล้วครับผม นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้อีก ต้องปักทีๆครับผม เพราะว่าที่ปักมันมีน้อยครับ มันลงไม่ได้เป็นช่วงๆครับผม เหยื่อที่ผมใช้ก็ เป็น ปลากระดี่ครับผม นี่ครับผม ไม่รู้ว่าจะมีปลามากินหรือเปล่าครับปลามันมีแต่ว่ามันจะมากินเหยื่อผมหรือเปล่าไม่รู้ครับ เราติดตามชมครับผม ว่าจะฟุกหรือเปล่า กว่าจะดักได้แต่ละหลังครับผม ต้องแหวกครับ หาที่ลงยากมากครับผม ครับ ฝั่งสูงเลยครับ โอเคครับ ดักต่อครับผม ใส่เสร็จแล้วครับผม ยี่สิบหลัง ยี่สิบคัน คอยมาลุ้นกันครับผม ตอนนี้ผมมาใส่ สิบเอ็ดโมงเช้าครับผม อีกสักสองชั่วโมงครับผม คอยมาดูครับ ว่าจะมีผลงานหรือเปล่า โอเคครับผม เหนื่อยครับผม เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม มาเก็บกับดักกันครับ ที่ใส่เบ็ดไว้เมื่อวานครับผม ไม่ได้มาดู เพราะว่าทำงานหลายอย่างครับ มาดูตอนเช้าทีเดียวครับผม ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าครับ รอติดตามชมครับผม หลังแรกเลยครับผม หลังแรก เป็นยังไงเอ่ย โอ้ลอย โอ้ เบ็ดหักครับผม นี่ครับ น่าเสียดายครับผมเบ็ดหัก แสดงว่ามีตัวใหญ่ครับ หักไปเลย น่าเสียดายครับผม หลังที่สองครับ ไม่ใช่ปลาครับผม ยังไม่ใช่ปลาอีกครับผม นี่ครับ จะเป็นงูครับ มากินเหยื่อโอ้ โอเคครับเดี๋ยวขอ ปลดก่อนครับผม หลังที่สาม ไม่มีตัวมากินครับ หลังต่อมา หลังต่อมาก็ ไม่มีตัวมากินครับ อีกหลังหนึ่งก็ เหยื่อก็ยังอยู่ครับผม หลังนี้ เหยื่อหาย หลังต่อมา คันหายครับผม เสียบไว้ตรงนี้ หายไปเลยครับ หายจริงๆ โอ้ นี่แหละครับ แม่น้ำ ปลาแม่น้ำถ้า ไม่มีก็ไม่มีเลยครับตาใหญ่ก็ใหญ่ไปเลยครับ พลาดอีกแล้วครับผม คันหายไปเลยครับ น่าเสียดายครับผมยังไม่มีปลาสักตัวเลยครับตอนนี้ยังไม่ได้ปลาสักตัวเลย ได้แต่งูตัวหนึ่งครับ เพิ่งปล่อยไป หลังนี้ เหยื่อหมดครับ หลังนี้ เหยื่อยังอยู่ครับ หลังนี้เหยื่อก็ยังอยู่ครับผม หลังนี้ มีลุ้นครับผม คันมุดลงไปใต้น้ำนะครับผม จะเอาขึ้นมายังไงเอ่ย ต้องดึงครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับ อ๋อนี่แหละครับตัวมันเห็นแต่หางนี่ครับผม ตัวใหญ่เลยครับผม นี่ครับผม ตัวใหญ่เลยครับน่าจะตายแล้ว เดี๋ยวขอปลดก่อนครับผมดึงขึ้นมาไม่ได้ครับ ได้มาแล้วครับผม ตัวใหญ่เลยครับผม อันนี้เขาเรียกปลา ปลากระสงครับ ปลากระสงตัวใหญ่เลยครับผม โอ้โหหมานนะครับวันนี้ ติดขอบปากนะครับผม ไม่หลุดหมานหมานครับผม ตัวใหญ่มากครับ ใหญ่กว่าแขนนะครับเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนจะเทียบให้ดู หลังต่อมา เบ็ดจมคันเบ็ดจมน้ำนะครับผม จะอยู่หรือเปล่าครับ ลุ้นครับ ไม่อยู่ครับผมโอ้น่าเสียดายครับ คันเบ็ดจมลงไปในน้ำเลยครับผม ขอดูตัวเบ็ดหน่อย ตัวเบ็ดก็ยังอยู่ดีนะครับผม น่าเสียดายครับ อันนี้เหยื่อหายครับผม อันนี้เหยื่อไม่หายไปไหนครับผม ลอยดีดครับผมเหยื่อผมลอยอยู่บนฟ้าเลยครับผม นี่ครับแบบน้ำ โอ้ ปลาไหนจะกระโดดกระโดดมากินถึงครับผม อันนี้เหยื่อยังอยู่ครับผม คันนี้ก็ เหยื่อยังอยู่ครับ เอ้ย ผมก็ปักไว้แน่นมากเลยนะครับผม แต่มันยังดึงได้แสดงว่าตัวใหญ่ครับผม อันนี้เหยื่อก็ยังอยู่ครับผม เหยื่อยังไม่ตายด้วยครับ ต้องไปครับผม หลังนี้เหยื่อ ยังอยู่ครับผม หลังนี้เหยื่อก็ยังอยู่ครับ หลังนี้ เหยื่อหายครับ โอ้รอยมันลาก แสดงว่ารอยปลาติดนะครับเนี่ย ลากไปถึงหญ้าข้างล่างเลยครับผม น่าเสียดายครับหลังสุดท้ายแล้วครับเนี่ย โอเคครับรอไปสรุปกันทีเดียวเลยครับผม นี่ครับผมเทียบให้ดูกับ ขวด เบียร์นะครับผม ใหญ่มากครับผม ปลากระสงครับ สรุปผลงานรวมก็ได้ตัวเดียวตัวนี้แหล้วครับผม เบ็ดหายไปหนึ่ง คัน หักไปหนึ่งคันแล้วก็ติดงูไปหนึ่งคันนะครับผม เบ็ดยี่สิบคันยี่สิบหลัง พอได้กินพอได้ทอดครับผม ถ้าใครเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่องวิถีช่างด้นด้วยครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ